สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไกลๆนิดนึงก็ได้
ไกลๆ สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวมิตรนะครับ วันนี้มาร่วมงานนวราตรีของเจ้าแม่อุมาเทวีนะครับ พระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ ทุรคานะครับผมไปบ่าวมิตรเราไปดูไปอัปเดตว่าในงานจะมีผู้คนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไป ไปกันเลยครับผม มาทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้บ่าวมิตรก็มี พาท่านผู้ชมมาเดิน งานเทศกาลนวราตรีนะฮะอยู่ที่ถนนสีลมนะวันนี้จัดเป็นวันแรกนะฮะณเวลานี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบ เจ็ดนาทีนะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยว เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาอย่างล้นหลามนะฮะ ก็ถนนสีลมปิดไปเลยแล้วครับวันนี้นะ บ่าวมิตรก็กำลังมาครั้งแรกนะฮะท่านผู้ชม บ่าวมิตรขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวมิตรหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจ ขอบพระคุณมากๆครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ ที่เห็นคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ ไปบ่าวมิตรพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ไปเดิน อ่ะ ดูนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เริ่ม ซื้อดอกไม้ ณตอนนี้ณตอนนี้หมอเม็ดก็ซื้อดอกไม้นะเพื่อถวายบูชาพระมหา อุเทวีหรืออะไรนี่แหละหมอเม็ดก็เกิดไม่ถูกนะฮะ ไปไปรับชมกับหมอเม็ดเลย ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวอย่างล้นหลามนะครับผมมากมายนะ ตอนแรกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เที่ยวเมืองไทย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่คือเมืองไทย ไม่มีการรีดไถนะฮะท่านผู้ชมก็คือ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะมาเที่ยวงานนี้ก็ถือว่าอย่างล้นหลาม ไปเดินไปต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เหมือนมิตรจะอัด ประมาณ สิบนาทีนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะเพราะว่าทุ่มกว่าก็จะมีแห่อะไรสักอย่างในแล้วท่านผู้ชมครับเพราะว่าเหมือนมิตรก็กำลังมาครั้งแรกต้องกราบขออภัยนะฮะท่านผู้ชมขอกราบขออภัยที่เหมือนมิตรไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะฮะเก็บภาพบรรยากาศเนาะ โอ้โห พี่น้องครับก็จะเริ่มอ่าเห็น อันนี้แล้วท่านผู้ชมครับนะเห็นนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม ขออนุญาตถ่ายน้องนะครับท่านผู้ชมหวังว่าจะไม่ติดพรบคอมนะฮะ ขอเม็ดกล่าวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะที่รับชมนะฮะที่กดไลค์กดแชร์ให้บาเม็ดนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรงนะ ร่ำรวยเงินทองประสบการณ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะฮะที่ เอฟ ซี อย่าว่าบาเม็ดนะครับบาเม็ดไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะครับ บาเม็ดกำลังมาครั้งแรกนะฮะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ว้าวท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ มาเม็ดมากับพี่ขุนอินนะฮะท่านผู้ชม เป็น คนไทยนะฮะ
แล้วให้นึกถึงคำว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรค
มาเม็ดสนิทนะฮะ สนิทกับพี่เขามาก็ก็สักพักแล้วฮะ นี่แหละคนไทยนิสัยดีนะฮะบาเม็ดอยากอ่าอยากมีเพื่อนเป็นคนไทยนะฮะท่านผู้ชมก็ บ่าวมิตรรักและเคารพคนไทยนะฮะ ที่บ่าวมิตรลงคลิปไปก็จะมี คนไทยบางบางท่านนะก็ไม่เข้าใจว่า คนลาวมีคนลาว พูดไม่ดีอะไรสักอย่างนี่แหละมันก็แล้วแต่บางคนนะท่านผู้ชมสำหรับบ่าวมิตรบ่าวมิตรรักและเคารพคนไทยนะ งานนี้ก็จะมีชาวต่างชาติให้ความสนใจนะฮะ ก็จะมี ภายในงานก็จะมีปอเต็กตึงนะฮะมีมูลนิธินะพี่น้องนะ มีมูลนิธิอ่า มา จอดอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ใต้สถานีช่องนนทรีย์ ถ้าว่าเม็ดพูดผิดก็กราบขออภัยนะฮะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติเตียนมาเม็ดได้นะฮะ ขอบพระคุณมากๆครับ
ลูกหลานทุกคนขอความตัวพระรูปของพระองค์ทรงบันดาลแห่งการความเป็นนะครับ โอมเจตีสรมังคลากาลีกัปปาลินีสดาชีวายนามหา มหากาลี มหาเทวี กาลีโอ
อันนี้เป็น วิหารเจ้าแม่กาลีนะท่านผู้ชมครับเจ้าแม่กาลี
วันนี้มีน้องคนหนึ่งนะคะลูกตั้งใจจะมาโชว์ให้อาจารย์เห็นแวบๆน้องบีเหรอลูก
สาธุสาธุ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอ ไม่ได้ยินเลยอ่ะลูก เพราะว่า นะคะ อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วก็นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีอยู่ที่ฝั่งแล้วก็ เราที่คืออาจจะแดนเซอร์ อยากรู้แน่ใจติดต่อ เพราะว่า ตามด้วย
วันนี้ขอให้อย่าฝนตกนะครับเพราะว่า ถ้าฝนตกนี่เป็นเรื่องเลย ถ้าฝนตกเป็นเรื่องเลยฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่อ่า เคลื่อนที่นะฮะท่านผู้ชมเป็นรถบัสนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะ สงสัยมารออะไรนะพี่น้อง รอ อ่าพระแม่อะไรนะมันไม่ก็ <laughs> พูดไม่ถูกนะฮะท่านผู้ชมครับ น้าเมื่อกี้เขาบอกว่าเม็ดอยู่แต่แต่ว่าเม็ดลืม รู้สึกว่าฝนเริ่ม ลงเม็ดแล้วฮะท่านผู้ชมครับ เริ่มลงเม็ดแล้วนะ ขอให้อย่าตกนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณที่ทุกท่านนะฮะบ่าวมิตรก็ จะขอ อ่ารอ อะไรนะพี่น้องนะเนี่ย
เอครับเอเอ
นะ ขอขอบคุณนะที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะขอบคุณที่กดติดตามนะบ่าวมิตรก็ อ่าพูดไม่ถูกนะฮะ ขอบพระคุณมากๆครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง